และนี่ก็เป็น เอ็น พี ซี คนหนึ่งที่ผมเจอตอนสำรวจแล้วก็ mark ไว้ แล้วผมก็ถามปั๊มก่อนว่าเอ่อคนนี้เขาจะเกี่ยวข้องกับ quest อะไรปั๊มเขาบอกว่าเขาคือ เอ็น พี ซี คนสุดท้ายที่ไม่ได้จะบอกว่าเป็น เอ็น พี ซี ของ quest สุดท้ายที่ผมเหลืออยู่ ที่ชื่อว่าไอ้ระบำแห่ง Phaethon อะไรสักอย่างหนึ่งที่น่าจะหมายถึงบุตรแห่งสุริยัน เรามาดูดีกว่าเนื้อเรื่องเขาเป็นยังไง เฮ้อน่าแปลกจริงๆ นานแล้วที่ข้าไม่ได้เห็นคนที่แต่งตัวแบบพวกเจ้า คำพูดและการกระทำดูเหมือนจะไม่ใช่คนของเบียคุยาโคคุ หรือว่าจะเป็นผู้เยี่ยมเยือนที่มาจากต่างแดน โอ้ใช่แล้วครับใช่ อืม ไม่คิดเลยว่าเบียคุยาโคคุจะมีเส้นทางจากโลกภายนอกด้วย น่าแปลกจริง จะว่าไปแล้วข้าอยู่ที่เบียคุยาโคคุมาตั้งแต่เกิด ยังไม่เคยได้เจอคนจากโลกภายนอกเลย ก่อนหน้านี้มีคนเล่าเรื่องนี้ให้ข้าฟัง บอกว่าอยากดูวิวทิวทัศน์ของโลกภายนอก ข้าคิดว่าเขาล้อเล่นซะอีก เฮ้ย นี่นักเดินทาง อันที่จริงข้ามีเรื่องที่อยากจะขอร้องนะ รอบๆดินแดนแห่งราตรีสีขาว มีหลุมศพจักรพรรดิเจ็ดแห่งที่ฝังร่างของบุตรแห่งสุริยันหรือก็คือ Phaethon เอาไว้
บุตรแห่งสุริยันนะ
อืม เบียคุยาโคคุเคารพไดนิจิมิโคจิ ทุกๆสองสามปีจะมีเด็กที่เกิดมาซึ่ง ได้รับเลือกให้เป็นบุตรแห่งสุริยันและขึ้นมาปกครองประเทศ บุตรแห่งสุริยันมีทั้งหมดเจ็ดคน แต่ว่าไม่ใช่บิดาชื่ออับราฮัมนะ ยากมากที่จะได้เจอผู้คนจากต่างแดนในเมคุยาคุคุ ไประลึกถึงพวกเขาที่สุสานของพวกเขากันก่อนเถอะ
เอ๊ะ แต่ว่าทำไมต้องให้คนที่มาจากข้างนอกจากพวกเราไประลึกถึงเขาด้วยล่ะ ปกติแล้วให้คนที่คุ้นเคยไปจะไม่ดีกว่าเหรอ
ตามหลักเหตุผลแล้วก็ใช่ แต่ว่า ผู้คนในดินแดนแห่งราตรีสีขาวคงไม่มีผู้ใดที่อยากจะรำลึกถึงพวกเขาหรอก แม้แต่หลุมศพจักรพรรดิในสุสานเหล่านั้นก็ ไม่ได้รับการบูชาเป็นเวลานานแล้ว
แต่ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
ไอ้ม่อนมึงเล่น quest ก่อนหน้านี้กับกูมาพร้อมกันมึงยังไม่รู้เหรอว่าทำไม
หรือว่าผู้คนในดินแดนแห่งนี้ไม่มีใครชอบบุตรแห่งสุริยันพวกนั้นเลย
เอาใช่เชี่ย แทนที่จะบอกว่าไม่ชอบสู้บอกว่าเกลียดเลยจะดีกว่า ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งบอกจะบอกไว้ว่า บุตรแห่งสุริยันเพิ่งจะเกิดได้ เอ่ออะไรนะบุตรแห่งสุริยันเพิ่งจะเกิดก็ได้เป็นบุตรแห่งสุริยันสิไอ้เหี้ยผมก็งงประโยคมันซ้อนกัน เด็กแบบนั้นจะปกครองประเทศได้ยังไงกัน พวกนายไอ้พวกนายท่านที่อยู่เบื้องหลังบุตรแห่งสุริยันต่างหากแล้วที่เป็นผู้ควบคุมดินแดนอย่างแท้จริง บุตรแห่งสุริยันก็เป็นเพียงแค่หุ่นเชิดที่ถูกจัดวางไว้ให้เชื่อฟังพวกเขาเท่านั้น เพียงแต่ว่า ผู้นายท่านน่ะไม่รู้จักพอแล้วก็โลภมาก ชักใยให้บุตรแห่งสุริยันทำสิ่งที่โหดร้ายมากมาย ส่งผลให้ผู้คนไม่พอใจและตำหนิว่าเป็นความผิดของบุตรแห่งสุริยันน่ะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ทั้งที่บุตรแห่งสุริยันเป็นผู้บริสุทธิ์แท้
ไม่หรอก พวกเขาก็ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์หรอก สำหรับผู้คนในเบียคุยาโคคุแล้วเนี่ย ความเขลาของบุตรแห่งสุริยันก็เป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหมือนกัน ความผิดบาปที่คนทำไปเพราะความเขลาแต่ทำร้ายผู้อื่นจริงๆเนี่ย คนแบบนี้จะเรียกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ได้จริงเหรอ เกรงว่าจะยาก เพราะความเสียหายที่เกิดจากมันไม่สามารถย้อนคืนกลับมาได้ แล้วทำไมต้องยังระลึกถึงพวกเขาด้วยล่ะครับ สิ่งนี้นะถือเป็นการไหว้วานเป็นการส่วนตัวของข้านะ อ้อ แล้วก็ ข้าชื่อ Clymene อ่านถูกว่า Clymene แล้วกัน เป็นหญิงรับใช้ที่ดูแลชีวิตประจำวันของบุตรแห่งสุริยันในไดนิจิมิโคชิ แม้ว่าจะรู้ว่าสิ่งที่ทำไปมันผิด ทั้งที่รู้ว่าพวกเขาถูกควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถึงแม้จะเป็นเด็กที่ข้ามองดูพวกเขาเติบโตขึ้นมา แต่ข้าเองก็สงสารพวกเขา และก็เศร้าโศกไปกับพวกเขาด้วย แต่กลับไม่อาจ ที่จะเกลียดพวกเขาได้ลง ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าเนื่องจากหน้าที่ของข้าจะสามารถติดต่อกับบุตรแห่งสุริยันได้ทุกวัน แต่ก็ยังต้องอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด ยามที่อยู่ข้างกายของพวกเขา ข้าไม่ได้รับอนุญาตให้พูดแม้แต่ประโยคเดียวเลย เด็กเหล่านั้นในยามที่ข้างกายไร้ผู้คนและทำอะไรไม่ถูก พวกเขาได้พูดกับข้ามากมาย แต่ข้ากลับไม่อาจ ตอบกลับอันใดได้เลย ถ้า ถ้าหากในตอนนั้นข้ารวบรวมความกล้า และพูดอันใดกับพวกเขาบ้างแล้วก็ บางทีเรื่องทุกอย่างอาจจะแตกต่างออกไปก็ได้ รบกวนด้วยล่ะ ในวันนี้ข้าไม่มีหน้าที่จะไปเผชิญหน้ากับพวกเขา เลยทำได้เพียงแค่ทำการบูชาเล็กน้อยๆอยู่ที่นี่เท่านั้น ส่วนเรื่องการระลึกถึง ข้าคงต้องขอรบกวนนักเดินทางสักครั้ง แค่วางซังโงเพอไว้ข้างหน้าหลุมศพของพวกเขาเท่านั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ ท่านี้ก็สามารถจุดตะเกียงวิญญาณที่ศาลเจ้าหินที่นี่ พร้อมเปิดทางไปยังโซไกส์โลคัส และทำให้วิญญาณของพวกเขาสงบสุข โอ้ได้ครับ มีหีบสมบัติใช่ไหม อ่า มีแหละ ที่นี่ก็ เอาไว้ว่าขอบคุณนะ ถ้าเช่นนั้นต้องขอรบกวนพวกเจ้าแล้วล่ะ อ๋อ โอเค นี่ครับ ชื่อ quest ระบำแห่ง Phaethon จริงด้วย แล้วก็ สรุปว่าไอ้พวกหลุมศพหลายๆจุดที่ผมเจอแล้วผม mark ไว้เป็นรูปเนื้อเนี่ย <laughs> คุณจะเห็นว่าผมวางเป็นรูปเนื้ออยู่ สรุปว่าไม่ต้อง mark ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพอเรามารับ quest ปุ๊บเนี่ยมันไกด์ให้เลยว่าอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ว่าก็ตามนิสัยผมแหละ คือผมเจอผม mark ไว้ก่อนไง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า เอ้ย เราวิ่งมาเจอตอนนี้แล้วมันจะ mark ให้เราไหม เราก็ไม่มีทางรู้อนาคตเนาะ อ่ะ อ่านหน่อยแล้วกัน ตัวอักษรบนป้ายหลุมศพ แบ่งออกเป็นสองแถว โดยแถวแรกเขียนด้วยตัวอักษรของเบียคุยาคุคุไม่สามารถตีความออกมาได้ อ๋อ เราเคยเจอหลุมแบบนี้ก่อนที่ตรงวิหารของเซอร์เพนฮาร์ดแล้วไง ของสปาร์ตาคัสอ่ะ เออ แถวนั้นมันมีอยู่อันนึง อ่ะ เดี๋ยวอ่าน อ่านเท่าเนื้อหาแล้วกัน ไอ้คำโปรยน่าจะเหมือนกันหมดทุกหลุม ชื่อของเขาคือ ซูเรปิโอ โนะมิโคโตะ ผู้ซึ่งป่วยเป็นโรคร้ายแรงตั้งแต่ยังเป็นเด็ก หลังจากที่หายดีแล้ว มีความรู้ในด้านการแพทย์มากมาย อ่ะ เอาไข่มุกหยอดไป นำซังมุเพลหนึ่งอันบูชาหลุมศพจักรพรรดิ ผ่านไปแล้วจุดหนึ่งอ่าโอเค คืออย่างที่บอกครับมันจะมีบางจุดที่ผมเจอแล้ว แล้วผมก็แบบสังหรณ์ใจว่าเฮ้ยมัน มันเป็น quest โลกหรือเปล่า หรือมันเป็น quest ลับ หรือมันเป็น achievement แบบไอ้ที่ต้องไปไหว้หลุมศพที่เอเกาะยาชิโอริครับ ถ้าใครจำได้ของสามเกาะแรกของอินาซึมะเลยตั้งแต่ patch สองจุดศูนย์นู่นเนี่ยไม่มีหลุมศพอยู่เจ็ดหรือห้าหลุมเนี่ยผมก็ลืมไปแล้ว ถ้าว่างผมจะได้ achievement แล้วคือมันไม่มี quest บอกเราก็ไม่รู้ว่าหลุมอยู่ไหนบ้าง คือถ้าไม่เปิด YouTube ดูก็หาเองก็ต้องคอย mark ไงบางทีก็ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้คือ quest มันนำมาให้เลยซึ่งก็ดีแล้ว อ่าโอเค เดี๋ยวจะอ่านเป็นไอ้นี่เลยแล้วกันนะ ชื่อของเขาก็คือ เออแป๊บนึง อ๋อโอเค ริสุไทโอสุโนมิโคโตะ ผู้ซึ่งเป็นช่างเลียนแบบฝีมือดีและสร้างรูปปั้นด้วยดินเหนียว สร้างรูปปั้นหญิงรับใช้ในวังที่มีความวิจิตรงดงามและเหมือนจริง เอาไข่มุกหยอดไป ในที่นี้บางหลุมอ่ะ บางหลุมมันอาจจะน่ารำคาญนิดนึงเพราะว่ามันจะมีตัวเฝ้าครับ บางทีมันก็จะเป็นไอคิเลอะโคโตมิเนะคิเลยาเฟตอะ บางทีมันก็มาเฝ้า บางทีก็จะเป็นเพื่อนมันนะเฮกเอเฮเล่าอ่าไหนนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นญาติกันหรือเปล่าทำไมมันต้องมาเฝ้าหลุมศพด้วย ผมว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าของหลุมแหละ คืออย่าเราต้องไม่ลืมว่าไอ้มอนอบิดพวกเนี้ย คือชื่อว่าอบิดอ่ะมันคือพวกชาวคาริอาเก่า ทีเนี้ยผมก็เลยคิดอยู่ว่า เนื่องจากว่าไอ้เนื้อเรื่องของเอ็นคาโนมิยะเนี่ยมันห้าร้อยปี อายุมันพอกับคาริอาเลยคือมันเหมือนกับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขนานกัน อารมณ์แบบว่าช่วงที่คาริอายังมีอยู่ หรือว่าก่อนที่มันจะล่มสลายอย่างเงี้ยไหม มันก็จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วย ผมก็เลยคิดอยู่ว่าไอ้พวกอบิดพวกเนี้ย ซึ่งมันเป็นตัวระดับสูงเลยนะ พวกเฮเล็กเอ พวกคิเล พวกเฮเล่าเนี่ย คือแบบตัวระดับสูงมากเลยมันมายืนเฝ้าเนี่ย หลุมนี่มันจะต้อง มันต้องมีอะไรแหละ มันต้องมีความเกี่ยวข้องบ้าง อาจจะต้องไปคอยเรียบเรียงเรื่องเฮียต้องขยันอ่านนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เราเอาที่เราเห็นก่อน ชื่อของเขาคือ เอ่อ อ่านว่าอะไรดีวะ อีออนน่ะ ชื่อมันไม่ญี่ปุ่นนะ อีออนน่ะ แต่จะ อ่ะ อีออนแล้ว อีออนโนะมิโคโตะ เชี่ยวชาญในการทำนายดวงชะตาและยัน
อ๋อกูเจอไอ้นี่อยู่
อ้าว อีออนน่ะนะ
เออไออ่อนไออ่อนไออ่อน
อ๋อ ไออ่อน อ๋อ แสดงว่าที่ ก่อนหน้าที่ผมคุยกับคุณบางเขาบอกว่าเขาไปเจอ quest ลับอีก quest หนึ่งมันจะเป็นพวก เอ่อ พวกเงาบาปที่เจอที่หนึ่งคุยเสร็จแล้วหาย แล้วก็เหมือนกับ warp ไป warp มาต้องไปตามคุย แสดงว่ามันน่าจะเป็นในพวกเงาบาปของจากหลุมศพพวกนี้แน่เลยผมว่า ใช่ไหม แสดงว่าต้องทำ quest นี้เสร็จก่อนแล้วมันจะมี quest ลับโผล่ขึ้นมาอีก ถ้าให้เดา อ่ะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวว่ากันต่อ เชี่ยวชาญในการทำนายดวงชะตาและยัน แม้ว่าจะทำนายผิดพลาดอยู่เสมอ แต่สิ่งเดียวที่เขาทำนายได้อย่างแม่นยำ ก็คือช่วงอายุของเขาเอง สรุปคือทำนายแม่นๆทุกอย่าง ทายหวยไม่ถูกยกเว้นวันตาย เฮ้ยเศร้าจังวะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกับพวกอย่างเงี้ย พวกเล็กตรงเลกเตอร์อีกหลายจุดเลยครับ เอ่อ ว่าแต่ผมควร mark ไอ้นี่ไว้ไหมวะ ผมไม่รู้ว่าไอ้หลุมศพพวกนี้ต้องกลับมาอีกหรือเปล่าไงไอ้สองจุดตะกี้ที่ไปไม่ได้ mark เลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปตัวย้อนหลังก็ได้เอาว่าส่วน mark ที่ผม mark ไว้ผมยังไม่เอาออกแล้วกันเผื่อ เพราะว่าผมไม่ได้ยินมาว่าทำ quest นี้เสร็จแล้วมันจะมีเงาบาปโผล่มาเพิ่มเหมือนจะเป็นพวกบุตรแห่งสุริยันเนี่ยแหละ เผื่อว่าแบบว่าคุยไปคุยมาแล้วมันให้ย้อนกลับมาที่หลุมอีกรอบแล้วเดี๋ยวลืมว่าหลุมอยู่ไหน ก็ mark ไว้ก่อนแล้วกันไอ้สองจุดที่ผมไม่ได้ mark ตะกี้ก็เดี๋ยว
魂よ、
เดี๋ยวผมดูย้อนหลังคลิปตัวเองเอา
決心となれ。
ค่อยมา ถ้าเกิดมันต้องใช้จริงๆนะถ้าไม่ใช้ก็ดีไป
瑠璃のように落ちなさい。
เกาะแตกเอ้ยเลือดลดเร็วมากเลย
召喚結晶、
แต่เกาะไม่แตก
いでよ。
โอ้
結束せよ。
แล้วกูจะปีนหลุมศพทำไมวะเนี่ย
うない
โอ้ย พอ เล่นเยอะเหลือเกิน ไป ไม่ต้องเฝ้าเพื่อนมาแล้วเพื่อนไปดีแล้ว อ่ะ ของคนนี้เป็นใครชื่อของเขาคือ พิลามูมอนโนมิโคโตะชอบพูดว่ายังมีอีกโลกอยู่ภายนอกโลกนี้แต่กลับถูกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่สาระนะโลกข้างบนโคตรกว้างเลยนะเพื่อน กว้างแบบกว้างเลย อ่ะโอเคต่อไปก็ไปที่เดอะแนโร่แล้วก็เนี่ยมันจะมีหลุมนึงตรงนี้ด้วยผมเจอผมเจอตรงนี้มีป้ายหลุมศพอยู่ป้ายหนึ่งผม mark ไว้แต่ว่าอ้าวสรุปมันไม่เกี่ยวกับ quest นี้เหรอ เก่งก็ช่างมันแล้วกันอ่ะมาตรงนี้ตรงนี้ก็มีอีกป้ายหนึ่ง เดี๋ยวจบ quest นี้ผมว่ามันมี quest ลับต่อเว้ยเพราะว่าผมคุยกับคุณปั๊มอยู่ไงผมมาทำทีหลังอย่างที่บอก แล้วปั๊มเขาบอกว่าเขาเจอพวกผีที่เหมือนกับเป็นผีเด็ก แล้วคุยแล้วมันเหมือนกับมันว้าไปว้ามาเป็นโผล่นู่นโผล่นี่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไม่รู้รายละเอียด แต่ว่าผมวิ่งอยู่แล้วผมไม่เจอเลยไงไอ้พวกผีเด็กที่ว่าก็เลยคิดว่าเออเนี่ยมันจะเป็น quest โลก quest สุดท้ายผมน่าจะต้องผ่านนี้ก่อน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าผมจะคิดถูกเพราะว่า ไอ้ Phaethon น่ะหรือไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะผมอ่าน Phaethon แล้วกันมันคืออารมณ์แบบว่าบุตรแห่งสุริยัน ซึ่งก็แปลว่าวิญญาณของไอ้พวกเนี้ย
部外者禁止。
มันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับ quest นี้อยู่แล้ว
無限せよ。
โอ้ย ดีนะกูไปกิ้งตกหน้าผา อ่าโอเค เคลียร์มอนหมดแล้ว
次の仕事は。
เพราะงั้นก็ผมคิดว่า เดี๋ยวทำให้มันเสร็จทีละอย่างทีละอย่างดีกว่า อ่ะของคนนี้ก็จะเป็น ชื่อของเขาคือโอรุเปสุโนมิโคโตะ ตอนเป็นเด็กเก่งทางด้านจังหวะดนตรีเชี่ยวชาญในการดีดพิณ เสียงร้องของเขานุ่มนวลเสียงยามร้องเพลงสุดจะไพเราะเสนาะหู เอาไข่มุกหยอดเข้าปาก อ่ะ ต่อไปก็เหลือสองจุด อ่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้ mark เดี๋ยว เดี๋ยว mark ไว้หน่อยแล้วกันถ้าว่า เอาไข่มุกใส่เข้าไปแล้ว ใครมันมาย่าอะไรกูแถวนี้วะ กูไม่ใช่แม่อย่างพ่อมึงนะ อ่า แล้วกูจะยิงได้ไหมอ่า กูว่าวเลย วิ่งและสับสนในชีวิต กูเลยสับสนตามมาดิ อ่า หลุมนี้ ไหนดูสิ เหมือนจะมีสองสามหลุมมั้งที่มีพวกเลกเตอร์เฝ้า เฮเล่าไม่ได้เฝ้ามีแต่เลกเตอร์ เอ้ย เดี๋ยวนะ อ่านไม่ทันชิบหายแล้ว เอออ่านใหม่ก็ได้ อ่านใหม่ก็ได้ มันอ่านใหม่ได้นี่หว่า อ่ะ นี่นี่ ชื่อของเขาคือ อิซูเมะนาโนสุ อ่ะ ถูกแล้ว อิซูเมะนาสุ โนมิโคโตะ ในวันพักผ่อนจะต้องนั่งเรือเล็ก ล่องเรือไปศึกษาแผนที่ของดินแดนเบียคุยาโคคุ ดีนะมันอ่านซ้ำได้แล้วที่ผมก็เพลิน พูดเพลินแล้วก็ลืม อ่ะ ต่อไปหลุมสุดท้าย หลุมสุดท้ายตรงนี้ mark แล้วเหมือนกัน ขอบคุณนะที่ไม่ให้ไอ้พวกเลกเตอร์มันเฝ้าไว้ทุกหลุม มันขี้เกียจสู้ ขนาดเอาน้ำแข็งละลายแล้วมันได้เปรียบผมยังขี้เกียจตีมันเลย ใช้เวลานานเกิน ชื่อของเขาคือริโครุโนมิโคโตะ เขาชอบในการก่อสร้าง เขาเคยสร้างไดนิจิมิโคชิขนาดเล็ก ซึ่งสูงหกฟุตและเลียนแบบได้เหมือนของจริงมาก อ๋อ เหมือนกับสร้างแบบจำลองอะไรเงี้ยนะ คือเด็กพวกนี้แม่งมีงานอดิเรกน้อยๆ
หนึ่งสองสามโอ้ซีดิน อะไรไม่รู้กูอ่านไม่ทันแล้ว พวกเรากลับไปที่ศาลเจ้าหินแล้วบอกวิญญาณที่อยู่ข้างศาลเจ้าหินกันเถอะ
ผมจะบอกว่าเหมือนเด็กพวกนี้คือ เขาเป็นเหยื่อนะแบบว่าเป็นเหยื่อเต็มๆเลย เพราะว่าแต่ละคนเหมือนกับว่ามีงานอดิเรกของตัวเองในฐานะแบบมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะ เรียกว่ามนุษย์ได้ไหมวะ น่าจะได้แหละ หรืออาจจะเป็นเผ่าอะไรที่ใกล้เคียงกันเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ แต่ก็อารมณ์เป็นคนนั่นแหละ เออ แล้วก็แบบคนนึงก็ชอบร้องเพลง คนนึงก็ชอบสร้างแบบจำลอง ชอบออกสำรวจ ชอบทำนายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เหมือนแต่ละคนมันก็มีความชอบของตัวเองนะแบบว่า เกิดมาแล้วเลือกไม่ได้ กลายเป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองการปกครองอย่างเงี้ย ก็น่าเศร้าเหมือนกัน เดี๋ยวเราคงจะได้เจอ quest ลับต่อจากนี้ ประทีปแห่งวิญญาณทั้งเจ็ดได้สว่างไสวขึ้นแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเจ้าทำการระลึกถึงสำเร็จแล้วนะ ความช่วยเหลือพวกเจ้าข้าจะจดจำไว้ในใจไม่รู้ลืม ถ้าอย่างนั้นในตอนนี้ข้าจะเปิดเส้นทางสู่โซลไกส์โลคัสให้พวกเจ้า นักเดินทางจากต่างแดน แม้ความต้องการส่วนตัวของข้าจะสร้างความวุ่นวายแก่เจ้ามากมายแล้ว แต่ข้ายังหวังว่าเจ้าจะได้เห็นพิธีวิญญาณสงบสุข ตามเส้นทางเส้นนี้ไปเถิด แล้วข้าจะไปรอเจ้าอยู่ที่นั่น มีหีบไหม มีหีบไหมครับ เอ่อ ให้ตามไอ้ควันควันนี้ไปเหรอ โอ้ ว้าว เสียวขาเลยไม่ลงไปมองดีกว่า
งอคิดไม่ถึงเลยว่าที่นี่ขึ้นไปได้จริงด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ คุยกับ Clymene นักเดินทางเจ้ามาแล้วเหรออ๋อก็ก็ก็เดินมาแค่นี้เองไม่ได้ลำบากอะไร สถานที่แห่งนี้คือโซไกส์โลคัสแล้วก็เป็นที่อยู่ของความยึดติดสุดท้ายของข้าเช่นกัน เมื่อบุตรแห่งสุริยันทุกคนถึงวัยที่กำหนดเขาจะเข้าสู่เดนิจิมิโคชิในวันเกิดตามพิธีกรรม ทางก็แปลว่าขอข้าลองดูก่อน พิรามูมอนโอรุเปสุ ข้าอยู่ที่นี่แล้ว พวกเจ้ายังไม่กลับมาอีกงั้นเหรอ อืม เป็นยัง อ่ะเสียงกูพูดเหรอเนี่ยว่าเสียงมอนพูดเป็นไงบ้าง ในบรรดาบุตรแห่งสุริยันทั้งเจ็ดพิรามูมอนกับโอรุเปสุได้รับการเลี้ยงดูจากข้า หากแม้แต่พวกเขาก็ไม่ยอมตอบกลับมา ดูเหมือนว่าแค่ความทรงจำของข้าคนเดียวคงจะไม่เพียงพอ ถ้ามีอะไรเป็นสื่อกลางหรือถ้ามีบริเดลที่เป็นสัญลักษณ์ของบุตรแห่งสุริยันก็คงจะดี แต่น่าเสียดายที่บริเดลนั้นสูญหายไปนานแล้วเอ้ยกูคุ้นๆนะ quest ที่แล้วกูทำมานะ ดินแดนแห่งนี้ ดินแดนแห่งราตรีสีขาวยังคงเกลียดเจ้าเด็กพวกนี้อยู่ ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าการพยายามปลดปล่อยวิญญาณของข้าของเขานั้น จะเป็นเพียงความต้องการของข้าแต่เพียงผู้เดียว นักเดินทาง ถือว่าข้าไหว้วานเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายช่วยตามหา Divine Bridle ให้ข้าหน่อยได้ไหม แม้ว่าโอกาสที่จะเจอนั้นมีไม่มากเจ้าเองก็ช่วยข้ามาเยอะมากแล้ว หากขอความช่วยเหลืออีกก็คงจะดูไร้ยางอายแต่ว่า ได้สิได้ครับ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องขอบคุณเจ้ามากๆเลยนะ แต่ว่าบริเดลได้สูญหายไปนานแล้วไม่ต้องรีบร้อนหรอกนะ ถ้ามีข้อมูลอะไรก็มาหาข้าที่นี่ได้นะ แก Divine Bridle อ่ะหมายถึง quest ที่ได้จากอเบลาคุเปล่า อันนี้ใช่ไหม quest เนี้ยมันต้องไปทำไอ้ quest ของอเบลาคุก่อนน่ะที่แบบว่า ไอ้ที่มันให้สู้ยากๆสามสิบวิสามจุดแล้วไปคุยกับอเบลาคุอีกรอบเพื่อรวบรวมความทรงจำแล้วก็ขึ้นไปบนยอดหอคอยไอเซนการ์ดเอ้ย ยอดไดนิจิมิโคชิอะครับถ้าใครจำได้ใน part ที่แล้วอ่ะ เออเนี่ยพอดีเลย เหมือนด้วยความด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจด้วยความบังเอิญก็ตามตามแต่เลยอะไรไม่รู้ดลใจให้ผมไปทำ quest นี้ก่อน แล้วผมก็ได้มาพอดีแล้วเนี่ยผมก็เลยทำต่อได้เลยไง เพราะถ้าเกิดผมไม่ได้ Divine Bridle นี้มาผมก็ต้องไปทำไอของอเบลาคุแล้วก็ค่อยมาคุยกับ Clymene อีกรอบอันนี้อธิบายไว้เลยนะครับสำหรับคนที่ดูข้าม part มาหรือว่า อาจจะยังไม่รู้นะฮะก็คือเราต้องไปหาเงาบาปที่ชื่ออเบลาคุแล้วก็ ไปรับบททดสอบการต่อสู้สามอันแล้วก็รวมชิ้นส่วนมาให้เขาสามอันจากสามเกาะก็คือ The Narrow Serpent Spine แล้วก็ไอ เออะไรวะ Evernight Temple เออ แล้วก็กลับไปคุยกับเขาเป็นที่สุดท้าย แล้วก็ขึ้นไปบนยอดนู่นน่ะ ไดเนจิมิโคชิ คุยเสร็จก็จะได้ Divine Bridle อันนี้มาครับ แล้วเราก็เอามาให้ Clymene เนี่ย ผมก็เพิ่งรู้ว่ามัน quest มันเกี่ยวข้องกันนะ อย่างที่บอก เอ็นโนมิยะ quest มันซ้อน quest ซ้อน quest ซ้อน quest ใน quest ใน quest เยอะมาก ปวดหัว หัวจะปวด น่าเดินทาง อย่าบอกนะว่ามึงเพิ่งคุยกับกูเสร็จ มึงก็เจอ Bridle แล้ว โอ้ใช่ครับ ผมได้มาก่อนหน้านี้แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ต่อด้วย เออโอ้โอ้สุดยอดไปเลยนะ เอา Bridle ออกมาให้ข้าดูหน่อยได้ไหม นี่ไงใช่จริงด้วย ได้จากเบลาคุมาครับอันนี้ อ่า นี่คือ Divine Bridle จริงๆด้วย ไม่คิดเลยว่า ภายในวันเดียวกันหลังจากที่คุยกับเธอเสร็จ จะได้เห็นมันอีกครั้ง นักเดินทางจะหามันเจอที่ไหน อยู่อาเบราคุนี่ไง อาเบราคุ ได้มาจากอาเบราคุโนมิโคโตะอย่างนั้นเหรอ น่าแปลกจริง ข้าจำได้ว่านั่นคือ เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตั้งแต่สมัย เอ้ย ไม่ที่สุดดิ เอาใหม่ดีกว่า เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่สมัยที่เบียคุยาโคคุเพิ่งก่อตั้งขึ้น อย่างไรก็ตามว่ากันว่าในเวลาต่อมา เขาต้องการชิงอำนาจราชาแห่งเบียคุยาโคคุ ซึ่งก็คือตำแหน่งบุตรแห่งสุริยัน เลยถูกมองว่าเป็นกบฏน่ะ ในเมื่อเจ้าได้ Bridle นี้มาจากเขา ดูเหมือนว่าจะมีความลับซ่อนอยู่เบื้องหลังด้วยสินะ Bridle ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในที่นี้ กาลเวลาและชะตาชะตาลิขิตเองก็เช่นกัน ข้านึกถึงใบหน้าของเด็กพวกนั้น ด้วยวิธีนี้ ในที่สุดฉันก็มีโอกาสไถ่บาปสักที และเดินทาง โยน Bridle นี้ลงไปในสระโซลไกส์โลคัสสิ เมื่อมี Bridle นี้จะต้องฟื้นคืนวิญญาณเหล่านั้นได้แน่ พอไอสัตว์เลิกธรณีกรรโชกได้แล้ว ให้วิญญาณของพวกเขากลับมาสมบูรณ์ ได้เดินไปตามทางแห่งความตายด้วยวิญญาณนี้สมบูรณ์ ด้วยวิญญาณที่สมบูรณ์ดินี้อะไรล่ะ อ่ะ โยนลงไป โยนแล้วครับ ทีนี้พวกผีเด็กมันก็จะกระจายไปตามที่ต่างๆใช่ไหมครับ ผมว่าผมว่าใช่แน่ ผมต้องไปวิ่งสำรวจแมปอีกรอบ อ่า พีรามูมอน เจ้าชอบอ่านตำราและชอบพูดถึงเรื่องราวของโลกภายนอกอยู่บ่อยๆ แต่ในตอนนั้นข้ากลับไม่เชื่อ และยิ้มแล้วก็ส่ายหัวให้กับความคิดบ้าๆพวกนั้น ข้าน่ะควรจะเชื่อเจ้า ข้าควรที่จะเชื่อเจ้า เจ้าบอกว่าถ้ามีโอกาสเจ้าจะหนีออกไปจากไดเนจิมิโคชิ และออกไปผจญภัยยังโลกภายนอก พีรามูมอนในตอนนี้ไม่มีผู้ใดผูกมัดเจ้าแล้ว จงไป ไปซะเถอะ แล้วก็โอรุไปสุ โอรุไปสุ ข้าอยากจะฟังเจ้าร้องเพลงอีกสักครั้งจัง พอได้ยินเจ้าร้องเพลง ได้ยินเจ้าร้องเพลงด้วยเสียงที่ใสแจ๋วแบบนั้น ผู้ใดเล่าจะอดใจไหวไม่ร้องเพลงในใจร่วมไปกับเจ้าได้ ในคืนก่อนพิธีหวนคืนสู่สุริยัน จู่ๆเจ้าก็อยากฟังเสียงของข้าขึ้นมา ไม่ว่ายังไงก็อยากให้ข้าเอ่ยปากร้องเพลงให้เจ้าฟัง บอกว่าไม่เป็นไร ไม่ว่าจะร้องเพี้ยนแค่ไหนเจ้าก็จะไม่หัวเราะเยาะ ในตอนนั้นเจ้าก็คงรู้ เจ้าคงรู้แล้วสินะว่าพิธีหวนคืนสู่สุริยันแท้จริงแล้ว คือช่วงเวลาสุดท้ายของโจโจ้เอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วข้า Clymene ขอประทานโทษด้วยนะเดินทาง ข้าเสียมารยาทไปหน่อย หญิงรับใช้ของบุตรแห่งสุริยัน รักษาตนให้สะอาดบริสุทธิ์ไร้มลทิน ต้องไม่แต่งงานกับผู้ใดตลอดชีวิต ดังนั้นทั้งชีวิตของข้าก็เลย ไม่มีลูกเป็นของตัวเองฮะ เด็กเหล่านี้ เด็กเหล่านี้ที่ข้ารับใช้ และมองดูจนพวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใดกันที่ รู้สึกว่าสนิทสนมกันมากกว่าสายเลือดสิ ขอบคุณเจ้ามากนะ นักเดินทาง ต้องขอบคุณเจ้าที่นำริดเดิลกลับคืนมา ริดเดิลนี้ ถูกส่งผ่านมือของบุตรแห่งสุริยันทุกคน ความทรงจำที่เก็บไว้ก็เพียงพอที่จะเติมเต็มเศษเสี้ยววิญญาณให้สมบูรณ์ได้ แม้ว่าความทรงจำเหล่านี้จะมีอยู่สองด้านก็ตาม สองด้านเหรอ แน่นอนสิ ความทรงจำแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือความทรงจำของตัวเอง อีกประเภทก็คือความทรงจำที่ผู้อื่นมีต่อตัวเรายังไงล่ะ เพื่อเติมเต็มการดำรงอยู่ของพวกเขา บนบริโดจึงมีความทรงจำของบรรดาบุตรแห่งสุริยันไว้ นอกจากนี้บริโดยังเป็นสัญลักษณ์ของเด็กๆที่ถูกตราบาปในเบคุยาโคคุ และบันทึกตัวตนด้วยความทรงจำของบุตรแห่งบาป ความทรงจำของข้า ไม่สามารถเติมเต็มดวงวิญญาณให้พวกเขาได้ ดังนั้น จึงต้องพึ่งพาความทรงจำของผู้คนในดินแดนแห่งราตรีสีขาวเท่านั้น เด็กเหล่านี้น่ะ ควรถูกตำหนิจากบาปที่พวกเขาทำ จึงถูกเบียคุยาโคคุจดจำได้อีกครั้ง และหลงเหลือเงาไว้ ขอบคุณเจ้ามากนะนักเดินทาง ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้า ก็เป็นจริงแล้วล่ะ ในที่สุดก็ สบายใจ ขึ้นมาได้บ้างแล้ว ในที่สุดก็ได้ อยู่ร่วมกับเด็กผู้นั้นอีกครั้งสักที เสร็จไปอีก quest ที่อารมณ์หม่นๆเศร้าๆระบำแห่ง Phaethon ตอนนี้คิดว่า กลับไปที่คฤหาสน์ของคุณหนูครับเหมือนเดิม ชื่อเสียงเมืองอาขึ้นมาแล้ว แต่ภารกิจเรายังไม่จบแค่นี้ใน part ต่อไปผมจะลองวิ่งสำรวจรอบๆดู เพราะว่าเชื่อว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีวิญญาณของเด็กพวกนี้ไปโผล่ตามจุดต่างๆ แล้วก็ต้องไปไล่คุยให้ครบเจ็ดคน ไม่รู้ว่าถึงเจ็ดตามหลุมศพเลยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไปวิ่งดูเพราะว่าตอนนี้คือเราไม่มีมูลไม่มีข้อมูลแล้วว่ามันไปโผล่ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวต้องไปวิ่งเช็คดู อารมณ์ quest นี้ตอนแรกก็จะเล่นมุกธรณีกรรโชกอยู่ แต่สักพักหนึ่งพากไปเข้ามาเอ้ยรู้สึกว่าในเรื่องมันหม่น ไม่เล่นดีกว่า ในเรื่องมันค่อนข้างเศร้าครับ ก็คือตอนแรกเราก็มองในมุมของฝ่ายต่อต้านนะว่าเออแบบหลงเจ้านะ แบบว่าไอ้พวก ราชวงศ์ปกครอง สูบเลือดสูบเนื้อประชาชนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าพอมามุมมองในมุมของเด็กอ่ะอันนี้คือเด็กมันไม่ใช่แบบมันก็ไม่ผิดไงไอ้คนที่ผิดคือคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังอีกทีนึงส่วนเด็กพวกนี้คือมันเหมือนกับว่า ถูกเกิดมาแล้วก็ถูกลิขิตมาให้แบบว่าเป็นหุ่นเชิดไปจนวันตาย คือตัวเด็กก็น่าสงสารนะตัวร้ายจริงๆมันคือผู้ที่เชิดอยู่ข้างหลังซึ่ง ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาของมันเนาะอ่ะนี่ quest ก็ชื่อว่าระบำแห่ง Phaethon ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยครับ ก็พอเข้าใจแหละว่า อารมณ์แบบเนี้ย ตามพวกนิยายหรือไม่ก็ต้องอย่าว่าแต่นิยายเลยเอาแค่โลกความจริงเนี่ยเรื่องราวแบบนี้มีให้เห็นอยู่ พอเรามาพากย์เรามาอ่านเรามาอินกับมันเราก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะ หม่นๆซึมๆอยู่นะก็มันก็เศร้าแหละมันเป็นโศกนาฏกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันน่ะ ซึ่ง มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันเป็นปัญหาที่ เราก็ยังเจออยู่ทุกวันนี้บนโลกกับการที่แบบว่าการใช้อำนาจอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มันจะต้องมีผู้รับเคราะห์ บางทีก็อาจจะเป็นคนที่เป็นหุ่นเชิด หรือคนที่ อะไรอ่ะถูก แบบว่ายังไงถูกปล้น ปล้นเอาอิสระปล้นเอาทรัพย์สิน สูบเลือดสูบเนื้ออะไรเงี้ยอย่าพูดนานดีกว่าเราเห็นกันอยู่นะว่าเราอยู่ในประเทศอะไรเนาะ ก็ไม่ต้องพูดเยอะครับเห็นเห็นกันอยู่อ่ะพูดแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วก็สำหรับ part นี้นะครับผมคลิปนี้ระบำแห่ง Phaethon ก็ขอฝากไว้ในเรื่องนี้ใครที่ตั้งใจมาดูหรือผ่านมาดูก็ตามก็
の槍は相手
ถ้าหากว่าดูแล้วประทับใจชอบการพากย์ชอบการเล่นไกด์
の力に挑んだ。
อ่า quest อะไรอย่างนี้นะผมก็
鏡の女
เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
女。